สาม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัทวุฒิ ลูกประโคน ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์ส อยู่ชั้นป สองทับสี่
ครับ
ทับสี่
จะมาทำอะไรเอ่ย
จะจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ไข่ลอยกับไข่จม
อ่า มีอะไรบ้างอะลูก
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ เกลือ
เกลือ
ขวดน้ำเปล่า
ขวดน้ำเปล่า
แก้วพลาสติกสองใบ ช้อน แล้วก็ไข่ไก่สองลูก
ครับ
เทน้ำลงไปครึ่งแก้ว
ครับ
แล้วก็อันนึงไม่ต้องใส่เกลือ อันนึงใส่เกลือ
ครับ
แล้วพอทำเสร็จก็คนแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
อ่ะใส่พร้อมกัน ตุ้ม เป็นไงบ้าง
จะยิ้ม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง อธิบายให้ฟังหน่อยทำไมแก้วหนึ่งไข่จม
หนุกดี
แก้วหนึ่งไข่ลอย เพราะ
เพราะ
เพราะ เอาแก้วที่มันจมก่อน แก้วที่มันจมก่อน
ไข่มันมีความหนาแน่นกว่าน้ำ
อ่า ถูกต้อง แล้วไอ้ที่มันลอยล่ะลูก
ถ้าหนูไม่บอกก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
ใช่
ไอ้ที่มันลอยอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเกลือกับน้ำ
น้ำกับเกลือ
เกลือกับน้ำมีความหนาแน่นกว่าไข่
ก็เลยทำให้
ไข่ลอย
ไข่ลอย เป็นไงบ้าง ยากไหม
ไม่
ไม่อยาก
ไม่ยากเลย
ไม่ยาก
จบหรือยัง
จบแล้ว
จบแล้ว
สวัสดีครับ
แล้วเราต้องทำยังไงต่อ
สวัสดีแล้วก็